สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำเมนูหมูแดงนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็มีเทคนิคที่จะทำให้หมูกรอบ นอกนะครับและนุ่มในนะครับ ผมเริ่มต้นจากการใช้ผงปรุงสำเร็จ หมูแดงนะครับครึ่งซองผสมกับ หมูสามชั้นส่วนสันคอนะครับ600 กรัมครับ โดยนำมาผสมน้ำโดยใช้ครึ่งซองนะครับมาผสมน้ำ1ถ้วยแล้วก็นำไปราด แล้วก็คลุกเคล้าพอดีผมไม่มีถุงมือนะครับก็เลยต้องใช้ช้อนในการคลุกเคล้าก็อาจจะใช้มือนะครับที่นวด นวดเพื่อให้หมูกับตัวน้ำหมักมันเข้ากันแล้วก็อาจจะแช่ตู้เย็นค้างคืนไว้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นผมจะตั้งกระทะแค่พอร้อนนะครับแล้วก็จะเทส่วนผสมทั้งหมด ลงไปในกระทะแล้วใช้ไฟอ่อนช่วงแรกอาจจะเป็นไฟแรงนะครับแล้วก็ปรับเป็นไฟอ่อนแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ หมูมันก็จะเริ่ม สุกแล้วก็ สุกจากข้างนอกไปข้างใน นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะครับพอเริ่มแห้งถ้ามันแห้งมากแสดงว่าไฟแรงเราอาจจะต้องเบาไฟแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าพอน้ำเริ่มงวด จังหวะพอน้ำงวดเนี่ยเราเบาไฟอ่อนนะครับแล้วก็จะใช้การเขาเรียกคั่วผิวของหมูแดงนะครับให้หอม แล้วก็ออก เกรียมๆสักหน่อยนะครับมันจะแห้งกว่านี้นะครับแล้วก็จะเป็นหมาดๆเหมือนหมูที่อบเลยครับลักษณะดังรูปพอได้แล้วนะครับเราก็จะนำมาหั่น มันก็จะสุก โดยข้างนอกจะกรอบและข้างในจะนุ่มนะครับก็จะเป็นหมูแดงที่เราทำง่ายๆแล้วก็นำไปทำ ไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวหรืออาจจะเป็นกินสดๆกับน้ำจิ้มก็ได้นะครับก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากผงปรุงก็หาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับ